ครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามนะครับผม มาโดยตลอดนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่
วันวันเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
งวดงวดนี้คือที่หนึ่ง
งวดนี่ก็คืองวดวันที่หนึ่งนะครับสิงหานะครับ ที่ถึงนี่นะครับหกสี่นะครับ
อืม ครับ
วันนี้ก็จะได้มาทำคลิปนะครับ
สูตรเด็ดเจ็ดตัวให้
สำหรับตัวเลขนะครับ
อ่ะจะมีอะไรบ้างลุยเลยลุงใจ
กับเอฟซี นะครับทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับ
เออ มอบให้ มอบให้แทนคำขอบคุณแล้วกันเนาะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
อืม ครับ
ที่ได้มีน้ำใจนะครับ ที่ช่วยเหลือนะครับ
ครับ
ทุกท่านนะครับ
แต่ลุง <laughs> ลุงใจมาแบบวันนี้แบบอินดี้อินดี้แบบสบายสบาย
ไปเหตุงานมานะครับ
<laughs> นี่แหละครับลูกทุ่ง
เหตุงานมาเสือผ้าก็ยังมาแม่มอยู่นะครับ
อ่า อ่ารายงานตัวกันมาเอาเลยลุงใจเพื่อไป สีแดง สีแดงหน่อยอืม
แดงตัวไหนอีก
สวัสดีครับ มาดูว่าลุงใจงวดนี้จะได้ตัวดีตัวเด่นตัวเด็ดตัวไหน ผมให้ลุงใจเข้าไปตัวดีตัวเด่นตัวเด็ดเลยนะเขียนว่าเด็ดได้นะลุงใจ ตัวไหนตัวเด็ดเด็ดนี่เขียนเลยว่าเด็ดอย่างเงี้ย เออ เด็ดดีกว่าทำไมมีเด่นสองตัว
มันเป็นซองเพราะว่า
ไม่เอาเด็ดเหรอ
มันมีสูตรหนึ่ง
อืมอ่า
ที่ขาดบ่ได้คือกันนะ
อ่ะ นี่แหละเห็นชัดไหมครับชัดไหมครับพี่น้อง ชัดนะครับนะ ภาพเสียงชัดเจน อ่ะจัดต่อเลยครับลุง
มันก็จะเขียนบ่ถนัดกันไปจังซั่นเนาะ
อืม สวัสดีทักทายรายงานตัวได้นะครับสำหรับเลขนี้ เผื่อหลายๆคนก็คงจะรอคอยอยู่เพื่อชัดๆสักหน่อยนะ ใครที่ผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วครับว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพทุกท่านนะครับโอ้ย ถือกระทอม อืม อ่ะ จะได้ให้ผู้ชมเห็นชัดๆเนาะ อืม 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 ซัดๆแล้ว
เป็นบางคนก็มักเลขหายเนาะที่เพิ่นไปเสี่ยงโชคทั้ง เลขหวยลาวหรือว่าเลขหวยพวก ออมสินออมหยังเพิ่นนะครับ โอ้ บางคนเพิ่นก็มักเนาะ
อืม หลายๆคนก็คงจะมีอะไรหลายๆอยู่ในใจนะสำหรับตัวเลขงวดนี้
บางคนเพิ่นก็อาจสิได้ตัวนี้ไปนะครับ
อืม อ่า ตัวดีตัวเด่นตัวดัง อืม
เขียนอีกสูตรหนึ่ง
เนาะ อ่ะ อธิบายแล้วพูดคุยกับท่านผู้ชมก่อน อธิบายไปก่อนทีละแนวทาง เอาแนวทางเดียวพอ อ่ะ ยกเลย <coughs> พูดดีกว่า เขียนเฉยๆไม่แน่ใจ อ่า สูตรเด็ดเราก็เหมือนเดิมนี่แหละ สำหรับ
สำหรับนะครับ วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ
ครับ
สำหรับวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่ สูตรเจ็ดตัวนะครับ มันก็จะมีอยู่ กระดาษนี่ก็ พลิกไปพลิกมาเนาะ
อืม
มีห้านะครับ มีแปด มีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดมีศูนย์มีสามนะครับ ส่วนตัวดีตัวเด่นนะครับตัวดีนี่เป็นแปดนะครับ ตัวดีหรือว่าเป็นตัวตามนะครับ บางที่ก็บ่มาบางที่ก็มานะครับตัวนี้บางที่ก็เข่านะ ตัวเด่นนะครับเด่นหนึ่งนะครับ อ่าอีก ศูนย์นี่เป็นร่องนะครับ เด่นสามนะครับ เด่นสามศูนย์ร่องนะครับ ทั้งเป็นตัวเด่นและเป็นตัวร่องนะครับส่วนในสูตรเจ็ดตัวนี่สามก็สิเป็นตัวร่องนะครับอีกสูตรหนึ่งสามเป็นตัวเด่นนะครับศูนย์เป็นตัวร่องนะครับ มันก็มีอยู่ภายในเจ็ดตัวแล้วนะครับ มีอยู่ภายในเจ็ดตัวแล้วเรียบร้อยนะครับสองสูตรเข้ากันนะครับ
เดี๋ยวไหนตัวเด็ดสุดลุง
ตัวเด่นมันก็เป็นสามนะครับ
ไม่ตัวเด็ดตัวเด็ดเด็ดเลย
เด็ดเด็ดนี่ผมว่าสามนะครับ
บอกวงวงให้หน่อยที่ตัวเด็ด
ผมว่า ตัวเด็ดเนี่ยเป็นตัวเด่นเป็นตัวเด่นนะครับ
วง อ่า ขออนุญาตนะครับ
สาม มีหนึ่งนะครับ
ครับ
และนี่ศูนย์นะครับ ตัวที่ผมคัดออกมานี่จะเป็นตัวเด็ดนะครับ เป็นตัวเด็ดนะครับ
อ่า สำหรับเลข ออกกำลังกาย
ตัวเลขวิ่งนะครับวิ่งนะครับ ให้วิ่งหนึ่งวิ่งสามนะครับวิ่งแปดวิ่งศูนย์นะครับ งวดนี้นะครับ
ครับ
ภายในเจ็ดตัวที่หายไปก็มีสองหกเก้านะครับไปแท่งกับสลากอันใดก็ได้นะครับอื่นๆนะครับสนับสนุนนะครับในเรื่อง เลข สลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับบ่สนับสนุนในเรื่องการพนันทางอื่นนะครับ แล้วก็ให้ส้มไว้เป็นแนวทางนะครับ
อืม
ให้พิจารณานะครับในการรับชมนะครับ กันมักก็ จับใส่นะครับภายในเจ็ดตัวนี่จับใส่กันเอานะครับ
อืม
แต่ว่าตัวดีตัวเด่นคัดมาไว้นี่นะครับ แต่สองงวดสามงวดที่ผ่านมามันก็ออกภายในสี่ตัวนี่นะครับ งวดที่แล้วก็มีสองหาภายในสี่ตัวนี่ นะ
อืม งวดนี้ก็มี
นะครับ งวดนี้ก็มีครับหนึ่งสามศูนย์นะครับ ศูนย์สามนะฮะ
ศูนย์สามสามศูนย์
ศูนย์สามสามศูนย์นะครับ
อ่ะจับให้สักคู่หน่อยเลขเด็ดๆเอาตรงนี้แหละ
นี่สิ
อืมไม่ต้องเอาสูตรไหนหรอกเขียนโลด มักอยู่ได้นี่ก็จับตรงนี้ก็ได้นี่สองตัวแล้วก็สามตัวขออนุญาตจับลุงใจจับเลขเด็ดให้สองตัวสามตัวนะท่านผู้ชมนะ อืม อ่ะจับเลย
ศูนย์สาม
จับอะไร สามตัว แค่นี้บ่ลุง
ที่นี่นะครับ ถ้าเป็นสามตัวเอาเจ็ดมาใส่ก็ได้นะครับ
อืม
เจ็ดศูนย์สามอย่างสี่
อ้าวลองดูเขียนไปเลยไม่เป็นไรหรอก ผิดถูกไม่ว่ากันให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ นะครับผม อ่ะ ของใจมีแค่นี้และสูตรนี้ก็เข้าทุกงวด ไม่มีสูตรใดที่จะมา นี่ลุงใจได้นี่นะครับผม สามตัวบนรางวัลที่หนึ่งกับสองตัว ล่างรางวัลที่หนึ่งฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะลุง
ถ้าเป็นเบิ้ลมันสิเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสอง
อ่า บอก อ่ะ ลองเขียนให้ดูหน่อยไหนเบิ้ล
ถ้าเบิ้ลเบิ้ลนะ
เบิ้ลเอาตรงนี้ก็ได้อ่ะเผื่อใครชอบถ้ามาเบิ้ล
จะมาเบิ้ลนั่นก็สิเป็นหนึ่งหนึ่ง
โอกาสที่จะมาเบิ้ลก็มีลุ้นนะลุง
มีลุ้นเพราะว่าวันอาทิตย์ออกได้
อ่ากับอะไรนะ
มีหนึ่งหนึ่งกับสองสอง
บอก
ถ้าเบิ้ลนะ
อ่า นี่แหละครับสำหรับคนที่ชอบ เลขเบิ้ล ก็จะมีหนึ่งหนึ่งกับสองสองลุงใจนะครับแล้วก็ในส่วนของ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล เบิ้ลล่างเบิ้ลบน ก็ลองหาดูเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงใจนะครับ หลายๆคนคงจะเห็นชัดแล้ว นะขอบคุณลุงใจนะครับ และก็ทุกกำลังใจที่ ให้กันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเลขเด็ดเลข เนี่ยฮะเป็นสูตรคำนวณของลุงใจก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
แต่พอ มันจับ ก็บ่เคยจับถืกเนาะแต่ว่ามันเข่ามันเข่าตรงงวด
อืม ครับ อืม
แต่เรื่องให้จับนี่ผมมักผมมักผมก็มักจังซี่
อืม
คือวันหนึ่งผมมักแปดนั่นแหละ
ครับ
ครับ แต่ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกเอาเองนะครับ
จับเอาเอง
จับเอาเองนะครับ
แต่ที่ลุงจับให้นี่ลุงก็จับเอาเอง
ที่ลุงจับก็เพราะว่าลุงมักจังซี่ผมลุงก็เลย
อืม ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ
แต่เลขมันอยู่ภายในเจ็ดต้นแล้วนะครับ
เอ๊ะ